You have defeated. Holy Dragon has been defeated. Ultimate. Double. Shut down. Bloodbath. The power courses through me.
กำลังไปช่วย
Double kill. Triple kill.
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel นะครับ วันนี้มาเล่นเทลนะกับไอเทมใหม่นะ ผมเพิ่งคิดโค้ดขึ้นมาเลย โคตรแรงนะครับเซตไอเทมนี้ แบบ3 เมตรตายอะไรอย่างเงี้ยตัวบางๆอ่ะ เอลสุตอดไปก่อนนะครับ พยายามล้าน creep ให้ได้นะ ได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับ แผนนี้แล้วรวยไวด้วยนะ เล่นชิลไปครับเคลียร์ไปนะสบายสบาย เอ้ยจะยิงหลบไปหนึ่ง ตอดไปครับ โอ้ไม่โดน มาเอานกต่อนะ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับเทล ต้นเกมก็พอ trade ได้นะ ไม่ได้โหดมากแต่ว่าก็ trade ได้นะครับ แต่กดเอลสูอยู่ป้อมอะแค่นั้นแหละ มาดีออกมายิงนะออกมายิงนะ มีซิปอยู่นะครับไม่ต้องกลัวตายนะ เล่นเทลพยายามใช้ skill 2เช็คพุ่มนะครับ ฟาร์มเลยนะตัวนี้ creep สาธารณะ ออกมาเป็นดาบคีก่อนครับ ไปเคลียร์ล่างต่อนะ อุ้ย โดนว่ะ เอลสูไม่ค่อยเท่าไหร่นะดูดิ ไม่ค่อยแม่นนะ ยิงไปยิงไปเอ้ย ulti ได้นะเนี่ยได้เนี่ย first blood สวยกุมเข้ามาไปหนึ่งที
Enemy has been defeated.
โจมตี Abyssal Dragon
เอลสูยิงไม่โดนนะเดี๋ยวมังกรช่วยเพื่อนนะครับ
Ultimate.
ตีไปครับตีไป รอ creep นะ เคลียร์ไปเลยนะครับเคลียร์ไปแล้วมาเอานกนะ จะได้รวยขึ้นนะครับ เอานกให้เกิดนะ ต่อไปนะครับใครเดินผ่านมาก็ต่อเรื่อยๆนะเอ้ยโดนซุปฟิกเลยนะครับช็อตนี้มีสิทธิ์ตายได้นะถ้าไม่ฟิกอะ เราเล่น safe นะ แต่ว่าก็ต้องกล้าเล่นหน่อยนะครับ อย่าไป safe มากนะ อย่าเล่นติ่มมากนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่เฟี้ยวเอา ulti ไปครับเอ้ยได้เนี่ยสวยตายหนึ่ง ซิปเพิ่มเกาะให้อีก ตอนนี้ผมมาโซโล่นะ คลิปสาธารณะครับ เอาเลย มาเคลียร์กลางช่วยเพื่อนนะครับแท็กกลางนะ ได้รวยขึ้นอีกนะ รูนเราเอามาเป็นรูนแบบ คีแรงนะครับต้องรอดาบคีนะกับพวกกรงเล็บอะไรพวกนี้นะ คีก็จะไม่ค่อยมีนะครับต้นเกม
An enemy has been defeated.
ไปเคลียร์ล่างต่อนะ เอลสูเริ่มออกมาลึกแล้วว่ะผมไม่อยู่ที อย่างนี้ต้องกลับมาคุมกำเนิดใหม่ละ เฮ้ยเขายิงเพื่อนว่ะ เฮ้ยเขามาเยอะนะ3แล้วนะ ยิงไม่โดนอีกแล้วนะ ยิงนกไปครับ ได้ปะเนี่ยโอ้ไม่ถึงสวยยังได้อยู่
กำลังไปช่วย
โหแอนเนตอันติแล้วนะครับ อารัมยิงยิงตายได้เนี่ย นิดนึงนิดนึงสวย
Been defeated.
เฮ้ยเอลสูเขาเจ็บมันอะ ออกมาเป็นอันเล็กก่อนนะครับแล้วขึ้นมาเป็นกรงเล็บนะ เฮ้ยช็อตนี้มีสิทธิ์ตายโอ้โหเขาฟิกจะมาล็อกกันอ่ะเมื่อกี้ ยิงอีกแล้วเอลสุ เคลียร์ creep ก่อนนะครับ เขาค่อนข้างเยอะนะ
Your team has destroyed a
slow ช่วยเพื่อนไปนะครับ ใจเย็นนะ โอ้ยโอ้ยอารัมมีสิทธิ์เข้ามาเนี่ย โดนจับเท่ากับตาย โอ้ยซิปโอ้ยแข็งก่อนเมื่อกี้โดน stun นะถ้าไม่แข็งมีสิทธิ์โดนจับได้นะกลับเลยนะครับ เคลียร์ wave ต่อไปครับ นี่ได้มาเล็กแล้วนะ ต่อไปขึ้นมาเป็นกรงเล็บได้เลยนะครับ คิดสาธารณะครับ อีกตัวแล้วกัน เอสุปักหวาดวะ สโลไปครับ เคลียร์คีปนะ เฮ้ยมังกรเฮ้ยสวยได้เอ้ยโหเขาได้นี่หว่า รอดักยิงนะครับเฮ้ยโอ้โหไม่โดนว่ะเฮ้ยคลิกซี่ยกสวย ได้อีกตัวหนึ่งนะเพิ่มความรวยเข้าไปอีก เฮ้ยนาคอสผมไปว่ะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไปเอากลางได้นะครับ เหมือนจะมีลิงด้วยนะ ยิงป้อมใช่ไหมครับ สวยได้กลางเคลียร์เวฟล่างต่อนะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เคลียร์ไปครับ ทีมเราลงมาล่างนะครับเอาป้อมได้นะเนี่ยเอ้ยตันโดน แต่เอาป้อมก่อนนะ เพื่อนไปเล่นไป ตีป้อมให้เพื่อนนะครับ ถอยหน้าลำมานะ กลางอีกน่าจะ2นะครับ มีสิทธิ์ลงมานะ เว้ยยกไม่โดนโหโดนมีสิทธิ์นะเนี่ย ไปว้าวกลับไปนะ ฟิกยิง ยิงโอ้โหเอ้ยโอ้โหอารามจับ หิวไปหน่อย เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เคลียร์กลางไปนะ ได้กรงเล็บแล้วนะครับขึ้นมาเป็น อันใหญ่เลยนะ ที่เราเซตอันเล็กไว้นะครับ รอได้ชิ้นนี้แล้วแบบน่าจะแรงขึ้นมาเยอะเลยนะ ผมก็ไปทดลองมาแล้วนะครับประมาณ 6-7 เกมนะครับ เซตนี้แรงแบบแรงมากนะ ยิงเร็วด้วยนะครับ เคลียร์ wave กลางไปนะ โอ้เขามังกรนะครับ wave ล่างกำลังจะมานะครับไปเคลียร์ล่างนะ เคลียร์ไปครับไม่ต้องลึกมากนะ เพราะป้อมเราไม่มีแล้วนะครับ พยายามอยู่ใกล้ support ไว้นะ นาคอสผมไปว่ะเคลียร์แท็บก่อนนะ เพื่อให้เขาแบบไม่ได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ล็อกแล้วนะเพื่อนบอกล็อกแล้วนะ อย่างนี้ต้องไปยิงหน่อยละ ยิงยิงขอโอ้โหเขามีพันนิดนะ งั้นโดนผมละ เฮ้ยเอ็นดอร์ป่ะน่ะไปแก เวฟกลางมานะครับ มาดิอารัมตัดกลางว่ะ ยังไง อุ้ยเอลสูยิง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 โอ้โหอารัมเจ็บโอ้ยเอ็นดอร์นิดเดียว ฟิกโอ้ยโหเขาแข่งว่ะตีรอสวยได้หนึ่ง โอ้โหทีนี้ยิงแม่น เอลสูตั้งนานยิงไม่โดนทีแบบจะตายยิงแม่น โอ้ยอเน็ตโอ้โหกลับได้ เอ็นดอร์เอาไปสักโอ้โหน่าจะให้สัก2 เมตรนะจะยิงไม่ถึงวะ เฮ้ยโบนได้เนี่ย โหยิงหน่อยขอยิงหน่อย ยิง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  เอลสูอ่ะ มาเป้าเอลสู ชาร์จขอป้อมก่อนแล้วกัน ซูมหัวซูมซูมซูมโอ้โหนิดเดียว เป้งโอ้โหไม่ตายนะโดนนะแต่ไม่ตายเอ็นดอร์มาว่ะยิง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 ออกมายิง มาดิตอนนี้แบบแรงแล้วนะ ต่อไปขึ้นเป็นฟีเนียทูเลยนะครับ เซตนี้ค่อนข้างใช้ตังค์เยอะมากเลยนะ แต่ว่าแรงจัดเลย ได้กลางนะครับ พิกซี่เคลียร์ล่างแล้วนะ มังกรเกิดนะครับเอามังกรได้นะ ตีไปครับ ชิวๆ แป๊บเดียวครึ่งหลอดดูมังกรดิ เฮ้ยลิงมายิงยิงอย่ามาใกล้ผมยิงยิงอันติ ฟิกตามสวย ขอคลิปหน่อยนะครับก่อนกลับบ้าน กลับไปรีเลยนะครับ ฟาร์มไปนะครับเพราะว่าเซตเราใช้ตังค์เยอะนะ พยายามเดินฟาร์มอยู่ตลอดนะครับ เอ็นดอร์อยู่กลางนะ ล่างคิกซี่ไปดัน wave มาอยู่นะครับ เช็คไปนะเผื่อมี ดักได้นะครับเผื่อมีคนผ่านนะ รอดักยิง ulti แล้วแบบซอยเขานะซอยแบบยิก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 เพลงแบบ SPD อะโนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เอนดอร์พุ่งมาผมอุ้ยได้ฟีนาทูแล้วนะ ขอยิงก่อน แรงแล้วคราวนี้ ขอ3 เม็ดพอแค่นั้นแหละ เดี๋ยวสู่ซูมนะ ซูมระวังมาดิโอ้โหโดนไปนิดนึงโอ้โหโดนงาคอสงัดฟันตายเลย โอ้มาผมขึ้นแล้วว่ะ ยังไงช็อตนี้ มาลง คีบเข้านะครับยิงป้อมให้เพื่อนก่อนนะ เฮ้ยลิงลิงตายสวย แค่นี้ก็ไม่มีตัวล้วงแล้วนะ แต่ wave ไม่มาว่ะ wave บนก็มีนิดเดียวนะครับไม่ได้นะ นาคอสไปดันกลางมาแล้วนะ save เลือดไว้นะครับ อย่าโดนเยอะ อารามจับแล้วนะ ยิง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 ยิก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  โอ้ยอารามใจเย็นอารามขอจับแล้วนะครับ ยิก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  เจ็บมาดิอันติยิงยิงยิง เอ็นดอ1 2โอ้โห2 เม็ดพอ โคตรแรง mega kill ได้ไหม โอ้โหอันนี้อันติโอ้ยลิงมาโอ้โห โอ้โหลิงมาว่ะไม่น่าหิวเลย อยากได้ mega kill เกินนะจบเลยและเน็ต ulti ด้วย และเน็ตไม่มี ulti นะ MVP ต้องมาละสวย มาดู damage นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ